ป้าไปเนปาลได้เจอกุมารีก่อ ไปเนปาลรอบนี้มีความบังเอิญหลายเรื่องที่เกิดขึ้นเจ้า หลายคนอาจสงสัยว่ากุมารีคือกุมารีจะเปรียบเหมือนเทพธิดาของชาวเนปาลเจ้า
กุหยัง
ในประเทศเนปาลจะมีเพียงไม่กี่เมืองเท่านั้นที่มีกุมารีเจ้าเชื่อกันว่ากุมารีเป็นเทพธิดาที่คอยคุ้มครองเมือง
เจ้า เขามีความเชื่อ
ส่วนที่กาฐมาณฑุจะเป็นกุมารีหลวง จะเป็นกุมารีที่มีความสำคัญที่สุด เป็นกุมารีที่คอยคุ้มครองประเทศกษัตริย์เจ้า
และคุ้มครอง
ตอนที่ป้าไปแอ่วจัตุรัสกาฐมาณฑุดูบามีโอกาสได้เจอกุมารีเจ้า
ป้าก็มี และนี่
ก็คือที่ประทับของพระเทวีกุมารี
กุมารีกา
สถานที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยระเบียงไม้แกะสลักสวยงามทั้งสามชั้นลานที่ลึกลับที่สุดในเนปาลวันจะมีเวลาที่กุมารีจะออกมาให้เราได้เห็น
รายล้อม เป็น แต่ละ เพียงแค่ไม่กี่นาที
กุมารีจะนั่งประทับอยู่ตรงชั้นสามเราสามารถมองเห็นได้จากหน้าต่างบานนั้น ในแต่ละช่วงเวลากุมารีก็จะประทับนั่งยาวนานแตกต่างกัน
ยัง
ในวันที่ป้าไปโชคดีมากๆเลยเจ้า
ป้าเข้า
ไปสองช่วงเจ้าได้เห็นทั้งสองครั้ง แต่ในช่วงที่กุมารีได้ออกมาให้เราได้เห็น เขาจะมีเจ้าหน้าที่มาบอกให้เราต้องเก็บมือถือไม่สามารถถ่ายรูปได้เจ้า และเรื่องแปลกที่ป้าบอกสู่เขาไปป้าไปไม่รู้ว่าตรงกับเทศกาลอะไร
ในวันที่
มีเด็กจำนวนมากมาพร้อมกับครอบครัว
มี
แต่งสาหรีสีแดง
และแดง
ผู้หญิงก็แต่งตัวเป็นเทพธิดากุมารีกันทุกคนเลยเจ้าเที่ยวรอบๆกาฐมาณฑุดูบาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มาพร้อมกับครอบครัว
ป้าเดิน ก็ได้เจอเด็ก
ก็เลยขออนุญาตผู้ปกครองเขาขอเข้าไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปด้วยเขาแต่งตัวมาเต็มองค์เลยเจ้าสีแดงที่เท้าตัวเจ้ากุมารีตอนที่ออกทำพิธีจริง
น้อง เพ้น แต่งตัวเหมือน
ๆ เลยเจ้าเขานิ่งมากๆเลยเจ้า
น้อง สู่เขา
ป้าว่าสุเขาต้องสงสัยแน่ๆเลยแม่นก่อคนคิดแน่ๆว่าน้องเขากลัวป้าเขาบยิ้มเลย
ต้องมี เพราะน้องเขา
แต่จริง ๆ แล้วนี่คือบุคลิกของกุมารีเจ้า
กุมารี
จะมีความสุขุมแตกต่างจากเด็กทั่วไปเจ้า
จะไม่ยิ้ม
จะไม่หัวเราะให้เห็นฟันเจ้า